สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนสภานักเรียน โรงเรียนบ้านยาง เครือข่ายโรงเรียนรัตนบุรี 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ขอนำเสนอโครงงานคุณธรรม เฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดีถวายในหลวง เรื่องระเบียบวินัยดีมีที่ตัวเลข
1. ที่มาและความสำคัญ เนื่องด้วยโรงเรียนบ้านยางเป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนแต่ละคนได้รับการเลี้ยงดูที่แตกต่างกัน รวมทั้งการรับประทานอาหารของนักเรียน ปัญหาที่พบคือ 1. การไม่ใส่ใจในการทำความสะอาดถาดอาหารส่งผลให้ถาดสกปรกทำให้เกิดการเกี่ยงกันในการนำไปใช้ในครั้งต่อไป 2. การวางถาดไม่เป็นระเบียบ 3. การเข้าแถวรับถาดอาหารไม่เป็นระเบียบ เช่น การแซงคิวเป็นต้น ดังนั้นสภานักเรียนมีความสนใจที่จะทำให้ปัญหาดังกล่าวได้รับการแก้ไขอย่างเป็นระบบ โดยใช้เลขที่กำกับที่ถาดที่นั่งและที่วางถาด จึงได้จัดทำโครงงานคุณธรรม ระเบียบวินัยดีมีที่ตัวเลข เพื่อพัฒนาจิตสำนึกรับผิดชอบตรึกตรองรู้หน้าที่เป็นเด็กดีมีวินัยใส่ใจความสะอาดของนักเรียน และเสริมแรงทางบวกเพื่อให้เกิดคุณลักษณะที่ดีต่อไปค่ะ
2. วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อปลูกฝังนักเรียนให้มีความรู้ความเข้าใจ ตระหนักในเรื่องความมีวินัยความรับผิดชอบและความสะอาด 2. เพื่อแก้ไขปัญหาถาดอาหารสกปรกวางภาชนะไม่เป็นระเบียบ และการแซงคิวในโรงอาหาร โดยใช้นวัตกรรมตัวเลขกำกับ 3. เพื่อให้นักเรียนสามารถนำหลักธรรมอิทธิบาทสี่และพระบรมราโชวาทมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาตนเองให้เป็นผู้ที่มีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตประจำวัน
เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนบ้านยาง ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 164 คน เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนมีความตระหนัก มีจิตสำนึก รับผิดชอบ รู้หน้าที่ เป็นเด็กดี มีวินัย ใส่ใจความสะอาดในการดูแลภาชนะของตนเอง การจัดเก็บให้เป็นที่ และการเข้าแถวรับอาหารอย่างเป็นระเบียบ โดยที่ไม่ต้องมีการบังคับ ตัวชี้วัดความสำเร็จคือ 1. นักเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินพฤติกรรม ความมีวินัยและความรับผิดชอบในระดับที่ดีขึ้นไป ไม่น้อยกว่า80%
4. ระยะเวลาและสถานที่ดำเนินงาน ระยะเวลา วันที่ 1 กันยายน ถึงวันที่ 31 ตุลาคม พ.ศ. 2568 ณ โรงเรียนบ้านยาง 5. ทางแก้หรือวิธีการดำเนินโครงงาน 1. ประชุมวางแผนสภานักเรียนร่วมกับคุณครูที่ปรึกษา ประชุมหารือเพื่อกำหนดแนวทางการแก้ปัญหา และสร้างข้อตกลงร่วมกัน 2. สร้างนวัตกรรมมีที่ตัวเลข ระบุหมายเลขกำกับบนถาดอาหารของนักเรียนทุกคน ระบุหมายเลขกำกับที่ช่องสำหรับเก็บถาด และที่นั่งในโรงอาหารให้ตรงกับหมายเลขบนถาดค่ะ 3. ลงมือปฏิบัติ นักเรียนเดินแถวตามลำดับเลขที่ของตนเอง เพื่อไปรับถาดอาหาร เมื่อได้รับถาดอาหารแล้ว นักเรียนจะไปนั่งที่นั่งที่มีหมายเลขเดียวกัน หลังรับประทานอาหารเสร็จนักเรียนต้องล้างถาดของตนเองให้สะอาด และนำไปเก็บในช่องเก็บถาดที่มีหมายเลขตรงกับถาดของตนเอง 4. กำกับติดตามครูเวรประจำวันและสภานักเรียน คอยสังเกตพฤติกรรม ให้คำแนะนำและตรวจสอบความสะอาดของถาดอย่างสม่ำเสมอค่ะ
กิจกรรมเด่น 6.1 กิจกรรมเลขที่นี้มีเจ้าของ เป็นหัวใจสำคัญของโครงงาน โดยการตอกหมายเลขลงบนถาดอาหาร ที่นั่งรับประทาน และช่องเสียบเก็บถาดให้ตรงกัน เพื่อสร้างกลไกทางจิตวิทยาให้นักเรียนรู้ว่านี่คือความรับผิดชอบเฉพาะตน หากถาดสกปรกหรือเก็บผิดที่จะสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ทันที ทำให้เกิดความกระตือรือร้นในการดูแลของตนเอง
7. หลักธรรมและคำสอนในหลวง หลักธรรมได้แก่ หลักธรรมอิทธิบาทสี่ซึ่งเป็นหลักธรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จ ประกอบด้วย ฉันทะ ความรักและพอใจในการสร้างวินัยให้ตนเอง วิริยะ ความขยันหมั่นเพียรในการปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างต่อเนื่อง จิตตะ ความเอาใจใส่ จดจ่อกับการทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด วิมังสา การทบทวนและตรวจสอบการกระทำของตนเอง เพื่อปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น
8. ผลที่เกิดขึ้น 1. ผลโดยตรงนักเรียน100%มีอุปกรณ์รับประทานอาหารที่มีหมายเลขกำกับครบถ้วน ผลการประเมินพฤติกรรมความรับผิดชอบและความมีวินัยของนักเรียนอยู่ในระดับดีเยี่ยมคิดเป็น90.20% สถิติภาชนะตกค้างและสกปรกลดลงเหลือ0% 2. ผลเชิงคุณภาพ โรงอาหารมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม นักเรียนมีนิสัยรักความสะอาด รู้จักการรอคอยและมีความรับผิดชอบต่อสังคม ครูและผู้ปกครองมีความพึงพอใจต่อพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี
สำหรับโครงงานคุณธรรม เรื่องระเบียบวินัยดีมีที่ตัวเลข ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย